สวัสดีค่ะป้าทิพย์นะคะ วันนี้ป้าทิพย์พามาชมต้นเศรษฐีวิลสันด่างของป้าทิพย์นะคะ อันนี้ต้นแม่นะคะ เขามีด่างเยอะมากเลยค่ะ เขาเรียกว่าด่างแบบฮาร์ปก็มีนะคะ นี่ดูใบนี้นะคะ นี่ใบนี้ อันนี้นะคะ ด่างสวยค่ะกำลังแทงหลอดใหม่ด้วย หลอดใหม่เขาก็ เพิ่งออกมา เพื่อนๆดูนะคะ ให้ดูใกล้ๆ จะด่างประมาณไหน จะมีด่างขาวไหมคะ เหมือนกับมีขาวนะ ด้านหลังใบ ว้าว มีขาวมาหนึ่ง มีขาวด้วยค่ะ มีด่างขาวด้วย นี่จากข้างหลังนะคะ จากหลอดที่แทงใหม่ค่ะ โอ้โห ป้าทิพย์จะได้ด่างในใบเดียวกัน ใบเดียวกันจะมีด่างขาว เหลือง เขียว มิ้นท์ เทา โอ้โห มีตั้งหลายสีค่ะ นี่ดูนะคะ อันนี้เจอ ฝุ่นนิดหนึ่งป้าทิพย์ไม่ได้เช็ดค่ะ ตอนแรกเขายังไม่ค่อยด่างนะคะ ป้าทิพย์จะให้ดูใบแรกๆนะคะ อันนี้ประมาณใบที่สอง เดี๋ยวฝั่งโน้นนะคะ นี่ค่ะ ใบนี้ไม่ค่อยด่างเลยค่ะ เนี่ย แต่พอทางนี้ก็เริ่มด่างแล้ว ด่างขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ด่างตั้งแต่โคนเลยค่ะ กาบใบเลยค่ะ ดูสิคะ นี่ด่างเยอะมาก ด่างเยอะ อันนี้คือต้นแม่นะคะ ที่ป้าทิพย์ได้มานะคะ เลี้ยงเข้ามาประมาณ เกือบปีค่ะ สวยนะคะ เพื่อนๆมีไหมคะที่บ้านป้าทิพย์มีต้นเดียว เดี๋ยวให้ชมใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ